เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้ว และวันนี้ผมจะมาเล่นด่านอีเวนต์ใหม่นั่นเองนะครับ เป็น challenge อีเวนต์ใหม่ที่เข้ามาในเกมเลยทั้ง 2 เซิร์ฟ ในกิจกรรมฉลอง 350 ล้านปีนี้นะครับ ชื่อด่านเนี่ยมันชื่อว่า Collection of Epic Battle นะครับ ดูจากหน้าตารูปภาพด่านก็คือ เหมือนจะเป็นการสู้ของพวกโกคูเหรอ แบบตาม saga ตามภาคไปอย่างเห็นไหมมีภาคฟรีเซอร์ ตั้งแต่ภาคเบต้าถึงภาคบูเลยนะครับ บอสใหญ่ประจำภาคนี่คือเรียงหน้ามาเลยนะครับ แล้วก็มีโกคูอยู่ตรงกลางด้วย ก็น่าจะเป็นการต่อสู้กับพวกเหล่าตัวร้ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าตามภาค หรือไม่ก็เหล่าตัวดีอะไรอย่างนั้นตามภาคกันไปนะครับ ก็ขึ้นชื่อว่าเป็น Challenge Event ใหม่น่าจะนั่นนะ น่าจะยากแล้วก็คล้ายๆกับพวกด่านยาวๆอะไรอย่างนี้ปะคล้ายๆกับด่าน SBR ด่านยาวอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ของรางวัลจากด่านนี้นะจะเป็นsupport memory นะครับ คล้ายๆกับด่านเทพมั้งเล่นครบก็ได้เลยนะครับ เป็นอันนี้เอฟเฟกของอันนี้ก็คือจะทำการเพิ่มพลังให้กับฝ่ายตัวร้ายในแคทนาเมกซาก้านะครับ ATK Defense บวก 15%ในการต่อสู้ ก็คือบวก buff เปอร์เซ็นต์ ATK Defense 15%ถาวรไปเลยนะครับ ตรงนี้ตลอดการต่อสู้ใช่ไหม In Battle บอกมาอย่างเงี้ยนั่นแหละ แล้วก็จะได้เพชรเป็นของรางวัลเมื่อผ่านด่านแล้วก็ผ่าน mission ด้วยนะครับ ก็คล้ายๆกับด่านเทพเลยนะครับผม ก็มาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมเห็นเขาบอกกันมาว่าด่านเนี่ย เวลาเอาตัวละครฝ่ายตัวดีไปสู้เนี่ย มันจะกันบอสเนี่ยมันจะมีความสามารถในการป้องกันตัวละครฝ่ายตัวดีอยู่ ก็คือบอสเนี่ยมันสามารถป้องกัน damage ให้กับทีมของเราที่เป็นฝ่ายตัวดีได้ ดังนั้นก็คือเวลาเล่นเนี่ย คิดว่าถ้าจัดทีมตัวร้ายไปสู้มันจะดีมากกว่านะครับ เพราะว่าไปดูในกลุ่มดกคังกลุ่มเฟซมาเขาก็เล่นทีมตัวร้ายกันนะครับ ทีมตัวดีก็เล่นผ่านได้แต่ว่าเขาบอกว่าทีมตัวร้ายจะเล่นได้ตีเข้าง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันสามารถตีเข้าเกาะศัตรูได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเป็นทีมตัวดีนี่คือมันจะป้องกัน damage ได้บอสนะ ซึ่งผมก็จัดทีมมาแล้วนะครับ ต้องใช้โบลี่ full power นั่นเอง เพราะว่าผู้นำ full power นี่คือไม่น่ามีแล้วมั้ง อ้าว ชิบหายแล้ว โบลี่กูหาย <laughs> โบลี่กูไม่มีใครตั้งแล้วนะเพราะว่ารู้สึกว่าทีม full power ผู้นำหลักๆเป็นแค่ของโบลี่ใช่ไหมเฮ้ย นี่คือหน้าตาของด่านนะเหมือน SBR เลยดูดิ เฮ้ย น่าสนใจนะผมนึกว่ามันจะเป็นด่านยาวไปเลย นี่คือเจอบอสหลายคนด้วย แล้วคือ มันเป็นการต่อสู้แบบว่า จบตัวนี้ก็ไปตัวอื่นน่ะเออ คือมีการต่อสู้หลายรอบนั่นเองนะครับ การต่อสู้อื่นก็คือนับ turn ใหม่เลย ดังนั้นไม่ใช่ด่านเกมยาวว่ะ เป็นด่านสู้แบบ phase ต่อ phase รอบต่อรอบด่านต่อด่านอย่างเงี้ยน่าสนใจนะ แล้วเมื่อไหร่โบลี่มันจะมาวะนะ โบลี่เพื่อนไปไหนเฮ้ย เอาล่ะ ผมเจอโบลี่แล้ว ขอแบบลิงก์เต็ม ลิงก์เต็มอัพเบิลนำไม่เอาสิ ขอ critical ได้ไหมโบลี่นี่คืออัพ critical จะดีกว่า เออ อย่างนี้ก็เบิ้ลนำเหมือนกัน เบิ้ล17แต่ cri 12 อันนี้ยังดีกว่าครับ มี critical มาให้เยอะหน่อย เดี๋ยวก่อนนะมีอีกไหม หมดแล้วเนาะ คนแรกมาฮะ จริงๆเนี่ยไอ้นั่นนะไอ้ support memory เนี่ยคือควรใช้เป็นของอันเนี้ยจะดีกว่าเป็นของฟรีเซอร์เพราะว่ามันจะเพิ่ม ATK 15% ใช่ไหมให้กับตัวละครตัวร้ายใน turn แรกอันนี้จะดีกว่านะครับผมแต่ว่าผมเทปเหลืองหมดแล้วก็ปล่อยไปแล้วกันถือว่าไม่ใช้ไปถือว่าต่อให้นะครับต่อให้ก็ถือว่าต่อให้ก็ไม่ได้หรอกมันต่อให้นิดเดียวมันแค่ buff นิดเดียวเอง ไปครับนี่คือทีมผมเองนะครับเป็นทีม full power ที่ผมจัดมาเองเป็นอย่างนี้เลยนะครับไป let's go เดี๋ยวก่อนไอเทม อันนี้น่าจะโอเคละไปดูเลย <laughs> ไอเทมล็อกให้ใช้ได้แค่2ชิ้นเหมือนด่าน Infinite เลยนะ นักรบนาเมคเคียนที่เหลืออยู่คนสุดท้าย ในดาวดวงนี้ ในนามของชาวนาเมคที่อาศัยอยู่ในดาวดวงนี้เป็นคนสุดท้ายอย่างนั้นเหรอเนวเท่จริงๆเลย เธอนี่มันเท่จริงๆเลือดนิดเดียวนะ ผมว่ามันยังไงวะหรือว่าด่านมีหลายร่างวะ เลือดนิดเดียวเองมีแค่4หลอดโคตรนิดเดียวอ่ะคือแบบสบายแน่นอนผมว่าหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เพราะนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะบอกเลยนะไม่เคยเล่นมาก่อนจริงๆนะครับ อ่าฮะให้เพื่อนไปแท้งดีกว่าเพื่อน defense เยอะกว่า ตามนั้นฮะ ไม่รู้ว่าด่านมันจะยากยังไงนะครับระดับความยากมันเป็นยังไงมันไล่เรียงไหมมันเป็นยังไงผมไม่รู้เรื่องเลย ตีแรงหรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นไงแต่ก็รู้เนี่ย เดี๋ยวได้รู้แน่นอนครับไอ้เชี่ยแรง สัตว์ แม่งนี่แค่ด่านแรกแม่งฟาดมา150,000เลย แต่ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายนะ เพราะโบลี่ไม่ได้ถึกมาก แต่นี่แค่ด่านแรกก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ถือว่าแรงเหมือนกันนะด่านนี้นะ ถึกด้วยนะดูทรงแล้วดูทรงมันถึกมากด้วย นี่ขนาดที่ว่าบอสมันไม่ได้กันไอ้นั่นนะไม่ได้กันป้องกัน damage ฝ่ายตัวร้ายนะฮะ ถ้าจัดทีมตัวละครตัวดีไปสู้นี่คือบอสจะถึกกว่านี้ไปอีกเหรอ ดังนั้น เอาโบลี่ตัว stack มาเนี่ยไม่คุ้มเลยเพราะว่าด่านเป็นด่านแบบจบ1รอบก็ต่อ1ด่านไปอะเนาะ ดูทรงด่านนี้ตัวละครด่านเกมยาวเนี่ยไม่น่าเล่นไหวเท่าไหร่วะ มันแบบไม่รู้ต้องขอดูก่อนอะต้องดูไปก่อนนะครับ ด่านมันเจอหลายตัวละครก็หมายความว่าเจอตัวละครหลายสีด้วยเช่นกันนะครับ มาอีกแล้วโอ้โหไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆ 62,000 ก็ได้อยู่ฮะ ด่านมันเจอหลายตัวแล้วก็คิดว่าแต่ละตัวคือเป็นสีอื่นด้วยนะครับ ก็ ผมว่าด่านนี้น่าสนใจว่ะ มีความน่าสนใจมากเลยอะนะครับผมมา โบลี่นี่ตีเข้าสีไม่ได้นะฮะไม่ได้เจอโกคูนะครับจะหงอยๆหน่อยนะตี3 ล้านแต่ไม่เข้าสีก็ไม่เข้า แต่ก็ได้อยู่นะไม่ได้นั่นมาก ยังไงก็แล้วแต่โบลี่มันติดเบิ้ลได้อะโหดมากฮะ ตีธรรมดา3ล้านคิริคอนตาย ตีมาตายเล็ก12คี3ล้านจะไปเหลืออะไร เจอกับพิโกโร่ เมื่อกี้มีให้เลือกระหว่างพิโกโร่กับคูริลินผมเลือกพิโกโร่นะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง มันเลือกบอสในการต่อสู้ได้แล้วกูเลือกพิกโกโร่เจอสีฟ้าเหมือนเดิมเอาชิบหายแล้วมึงโอ้โห มันเลือกการต่อสู้ได้ด้วยอะเจ๋งนะว่าจะเจอกับบอสสีอะไรเจออะไรยังไงสามารถเลือกได้เลยฮะน่าสนใจ เจ๋งมากอะ โอเคเดี๋ยวก่อน turn นี้ เรามีฟรีเซอร์อยู่น่าจะไม่ต้องกลัวอะไรนะฟรีเซอร์มัน EZA มาแล้วมันเก่งขึ้นนี่ แต่ว่าลูกแก้วไม่ดีเลยนะครับ ลูกตอนนี้ได้อยู่ลูกแก้วนี้ได้โอเคก็ตามนี้จัดเข้าไป ชึบ ผมจะเผื่อลูกแก้วแดงไว้ให้โบลี่ LR สักหน่อยละกัน อ่าฮะ โอเค มาแล้วครับแม้ตายครับมากังโกซัปโปมาแล้ว 60,000 ถือว่าแรงนะเพราะฟรีเซอร์นี่ก็ถึกอยู่ปะ ไม่รู้อ่ะฟรีเซอร์มันจะถึกเมื่อทำการโจมตีนี่เวลา EZA นะฮะ ไม่ได้แรงมากนะ ไม่ได้แรงมากนะเนี่ยเอาเข้าจริงนะด่านมันยังไงชอบกลสรุปมันจะด่านมันโหดป่ะวะสรุปเนี่ย อันนี้เจอกับศัตรูในพวกภาคนาเมกซาก้านะฮะ แต่ว่าถ้าพูดถึงแล้วก็คือโจมตีธรรมดาก็ตีมาแรงเหมือนกันเมื่อกี้โบลี่โดนดอกละ 20,000 ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ ไม่รู้คือความยากมันระดับกลางๆอ่ะถ้าที่ผมลองเล่นมาตอนเนี้ยถ้าที่ผมเล่นมา2ด่านแรกมันกลางๆนะ อ๋อโอเคงั้นถือว่าท้าทายแล้วครับ สามารถเปลี่ยนร่างได้ด้วยนะคือสู้แล้วมันยังไม่จบเว้ย มีต่อ แสดงว่ายิ่งเล่นเยอะๆยิ่งเล่นไปไกลๆมันยิ่ง บอสมันยิ่งมีหลาย phase แน่เลย รอบแรกเจอแค่นิวตัวเดียวก็มีแค่ phase เดียวอะไรอย่างงี้ป่ะ นะครับ มา ผมขอใช้ item ดีกว่ารู้สึกว่า turn นี้ก็อันตรายมันน่ากลัว เราจะเก็บ item มาใช้กับพวกโกคูดีกว่านะครับ ขอใช้แค่รอบเดียวพอแล้วเดี๋ยวไม่ใช้ละอย่างน้อยด่านก็สามารถเก็บหลอดโดคังได้ละ เราเก็บไว้ใช้ตอนพวกโกคูก็น่าจะสบายหน่อยนึง นะ บอสมีความถึกอยู่มั้ยเนี่ย ถึกเหมือนกันนะครับถึกแล้วก็แรงในเวลาเดียวกันแต่ไม่ได้แรงนะพวกด่าน Legend โกคูขนาดนั้นนะ ไม่ได้แรงพวกด่านพวก GT โกคู Legend ขนาดนั้นเพราะนั้นเป็นด่านเกมยาว แต่นี่คือมันคือด่านเกมสั้นที่แบบว่า เจอเป็นตัวละครตัวไปเป็นเฟสไปไงก็แบบ ตามมีตามเกิดของฝ่ายเราด้วยนะครับ มาแล้วไม้ตายเท่าไหร่ดูสิ สีเขียวใส่เข้ามาโบลี่ไม่เข้า ก็โอเค damage บอสเป็น damage แบบพื้นฐานอะ ประมาณ Infinite Dragonball ป่ะวะ ไม่รู้อ่ะ ผมมีความรู้สึกว่าบอสมันมีความถึกกว่าด่าน Infinite นะแต่ damage มันไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะ มาฮะรอบนี้ก็โอ้โหฟรีเซอร์ defense 190,000เหรอวะ support จากโอเมก้าแหละเข้าใจได้แต่ว่า defense มันเยอะมากเลยอะร่าง2อันนี้คือการเล่นฟรีเซอร์ครั้งแรกของผมเลยนะเผื่อใครไม่รู้เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเพิ่ง EZA มาก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวค่อยทำคลิปรีวิวนะครับรอไปก่อนอันนี้คือการจับครั้งแรกของผมเลยสำหรับเจ้าฟรีเซอร์นะฮะ ถือว่าดีขึ้นเยอะเลย damage 3,200,000ร่าง2ใช้ได้นะ ใช้ได้เลยอะ โอเคเลย เรียบร้อยพิกาโลตายนะครับผม อ่าฮะ มาต่อไปเจอกับ เบต้าแล้วก็โกคู ตรงนี้เลือกไม่ได้แล้วนะฮะเจอเบต้าก็เบต้าไปเลยแล้วก็โกคูไปเลย มีให้เลือกตรงนั้นอยู่คนเดียวก็มีให้เลือกตรง มันจะมีให้เลือกตรงอย่างเดียวก็คือตรงคูเรนกับพิกาโลเนาะ เลือกเส้นทางการต่อสู้ได้นะฮะ เบต้า art นี้ไม่เคยเห็นเลยว่ะ art อะไรวะเนี่ย art ใหม่เหรอ ผมไม่เคยเห็น art นี้เลยนะรู้สึกมันเคยมีแล้วเหรอวะ art LR part 2ปะเนี่ย <laughs> art นี้ผมไม่เคยเห็นนะเนี่ยใครเคยเห็นบ้างวะ art เนี่ยใครเคยเห็นบอกมาได้นะครับผมไม่เคยเห็นอะนะมา phase ต่อไปน่าจะสบายขึ้นเยอะรู้สึก ไม่รู้จะสบายหรือเปล่า ไม่รู้ว่าพวกโกคูมันจะตีแรงขนาดไหนเหมือนกันไงนะครับผม ไปโบลี่เต็ดเบิลเข้าไปโอเมก้าบัสเตอร์ อีกรอบนึงให้สะใจไปเลย3 ล้าน3รอบ700,000มาแล้วไม้ตาย ไม้ตายใส่นี่ด้วยนะใส่โบลี่สีเหลืองก็โอเคสบาย โบลี่ LR 3,800,000นะครับ แบม อีก2,400,000สุดยอดจริง ขอ critical ไม่คิ ไม่แรงนะครับผม ด่านก็ไม่ได้ ตั้งแต่เล่นมาไม่ได้ยากเลยอ่ะ คือ item ก็ให้ใช้ได้2ชิ้นด้วยไง ถ้ามันห้ามใช้ item มันจะโคตรท้าทายผมบอกเลยเว้ย หรือไม่ก็ใช้แค่1ชิ้นก็ได้ใช้แค่ได้แค่ชิ้นเดียวมันจะโอเคเลยมันจะถือว่าท้าทายระดับหนึ่ง นะครับผมมาโบลี่ฟาดเข้าไป 1,500,000ดูทรงคงคิดว่าเบต้าได้เปลี่ยนร่างเป็นอีก phase หนึ่งแน่นอนเลยว่ะ น่าจะมีนะมีปะวะ แต่ดูทรงมันเหมือนมันไม่ได้เหมือนพิกโลที่สามารถฟิวชั่นกับใครได้หรือว่าเปลี่ยนร่างเป็นร่างไหนได้อะเพราะเบต้าในร่างนาเมกนี่คือมันเป็นแค่ผมดำแค่ร่างเดียว นั่นไงจบไปเลย เอางี้ก็พิกโกโลก็เก่งกว่าสิ อะไรของมันวะด่านนี้ งงงวยฮะ น่าจะเล่นแบบว่าจบเป็นยกๆไปอ่ะคือไม่ได้เกี่ยวว่าด่านไหนจะยากกว่าด่านไหนอ่ะ คือมีความโหดระดับเดียวกันหรือเปล่าแล้วก็เล่นจบเป็นรอบๆไปเป็นยกๆไปแต่ดูทรงโกคูเก่งสุดแล้วในนี้นะครับ พอเปิดมาร่างผมดำก็เลือดประมาณเลือดนี่เยอะกว่าชาวบ้านเขาแล้วนะครับเลือดมันเนี่ยร่างแรก มา พวกบูลลี่นี่คือพังงาดเลยครับจังหวะนี้แต่ก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะว่า อันนี้เนี่ย เป็นสีฟ้าเนาะแล้วเราสีแดง2ตัวแล้วคือตัวบางหมดเลยขอใช้เทมแล้วกันนะครับดูทรงคงอันตราย เพราะคิดว่าโกคูมันตีแรงมากๆเลยเอาง่ายๆนะ หลอดโดกคังก็ใกล้เต็มแล้วด้วยเนาะ น่าจะโอเคอยู่แหละ อุ้ย โดนตบธรรมดา 47,000 นี่เราใช้เทมวิสไปแล้วนะครับผม เอาล่ะผมว่าความยากของด่านเนี่ย มันจะมายากตรงเฟสสุดท้ายแหละครับผมเฟสที่ผ่านมาไม่ได้ยากมากเท่าไหร่หรือเปล่า <coughs> โอ้ยขออภัย4 ล้านตีเข้าสีเข้าไป หนักหน่วงมากบอกเลย นี่แหละโบลี่ LR รอเวลานี้มานานแล้วครับ เวลาที่จะสามารถได้ยำโกคูแบบเต็มที่บอกเลยโบลี่นี่ LR นี่คือยิ้มแฉ่งแน่นอน โอเค โอเมก้าติดด้วยไม้ตาย2 ล้านนะฮะแต่เป็นสีแดงตีไม่เข้าหรอกต้องคิริคอนเอาอะ น่ะไม่เข้านะครับ โอเค turn นี้ เรามีฟรีเซอร์เปลี่ยนร่างนี่ฟรีเซอร์อยู่คู่กับฟรีเซอร์ โกลเด้นฟรีเซอร์สักทีหนึ่ง นะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอหน้ากันมา หลาย turn แล้วนะฮะเล่นมาตั้งหลายรอบไม่เคยเจอหน้าสักทีหนึ่งเนี่ยเจอหน้ากันแล้วนะครับผม โกคูโดนแน่ๆดอกแรก3 ล้าน 1ครับเดดบีมแบมโอ้ยแรงว่ะ สุดยอดจริง แรงมากเลยนะ ตีทีละ3 ล้าน3 ล้าน3 ล้านทุกร่างเลยมั้ยเนี่ย ไม่ตายด้วยฮะ มาแล้ว ไอ้ยาใช่ใช่หลบไม้ตายอย่างหล่อเท่ นี่คือ Golden Freezer นะมันแข็งแกร่งกว่าฟรีเซอร์ภาคนาเมกนะจะบอกให้ นะครับโบลี่ปีศาจได้ไหมโบลี่ ตายนะเว้ย ไม่งั้นนี่คือหลอดดกคังไม่ได้ใช้ turn หน้าแน่นอน ไคโอเคนโกคู20 เท่านะครับเปลี่ยนร่าง บอกเลยว่า item ไม่ต้องใช้ก็ได้นะฮะผมพูดเลยว่า item ไม่ต้องใช้ก็ได้ ไม่ใช้คิดถูกว่าวะ หมายตายเข้ามาแล้วไงประเด็นอุ้ยน่าสนเท่าไหร่วะแรงไหมอยากรู้เหมือนกัน ไม่ได้เกินความคาดหมายนะไม่ได้ว้าวอะครับคือ มันไม่ได้แรงจนมากจนน่าเกลียดอะมันแบบพอรับได้ไม่ได้แรงหรอกเอาง่ายๆมันไม่ได้แรงมากเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมชินกับ damage หลักแสน up แล้วไง แต่นี่คือเป็นโบลี่สีแดงแต่ประเด็นมันคือโดนดักหน้าไง โบลี่ไม่ได้ buff defense เพิ่มเนี่ยซ้ำไงมันเลยโดนแรงไม่แปลกเท่าไหร่ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่เนี่ยด่านนี้ โอ้ย5 ล้านนะครับโดคังโหมดเมื่อกี้โคตรแรงบอกเลยโกคูนี่หงอยแน่ๆ อีกรอบหนึ่ง1.7 ล้าน เบิ้ลธรรมดาให้อีกรอบหนึ่งนะครับส่งท้ายเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ ถ้ามันเบิ้ลไม้ตายแล้วรอบสุดท้ายนะโอ้โห โกคูไม่น่ารอด ถ้าโบลี่มันเบิ้ลไม้ตายรอบสุดท้ายได้นะฮะโกคูนี่คือตายด้วยมือของโบลี่ LR อย่างเดียวเลยอะจริงๆ มาโบลี่เหลืองตัวเก่าเอาหน่อยเว้ย น่าจะฆ่าได้เนาะ โอเคฆ่าได้แล้วครับเรียบร้อยติดเบิ้ลการันตีนะฮะ สุดยอดจริงๆตาย มีอีกร่างแหละร่างซูเปอร์ไซย่าเอ้ย ร่างบอลเกงกิว่า เฮ้ยน่าสนใจมีอยู่4ร่างเลยนะเนี่ย มีร่างซูเปอร์ไซย่าแน่นอนอ่ะเชื่อผมมาแน่ๆเผลอๆนี่คือไปอีกขั้นหนึ่งคือขั้นของยูฟูตอนเสื้อขาดเลยก็ว่าได้ตอนมันแบบไปนั่นเลยอ่ะตอนเป็น LR R LR เลยอ่ะมี5ร่างเลยอะไรงั้นนี่ครับผมไม่แน่เหมือนกัน <laughs> นะ รอบนี้น่าสนใจนะครับ support 2คน defense ฟรีเซอร์เขียวเท่าไหร่ 140,000 เพราะว่ายังไม่ได้โดนโจมตีก็เลยยังไม่ได้ defense เพิ่มป่ะ 140,000 defense ถือว่าน้อยเนี่ยเอาเข้าจริง แต่ว่า damage แง่ damage มันแรงมากฟรีเซอร์ตัวใหม่แรงขึ้นเยอะ แรงกว่าแต่ก่อนเยอะมากนะฟรีเซอร์ใหม่นะครับผม มี1.5 ล้านใส่เข้าไป Earth Breaker ศัตรูเป็นสีเขียวก็สบายหน่อยนะเฮ้ยแต่ดูทรงผมเชื่อเลยว่า ด่านนี้มันตีไม้ตายเข้ามาแรงใช่ไหม ใช่ปะ เพราะว่ารู้สึกว่าบอสมันจะบางกว่าเมื่อกี้แล้วก็เป็นบอสในร่างบอลเกงกิด้วย ส่วนใหญ่ร่างบอลเกงกิมันจะไม้ตายเข้ามาแรงใช่ไหมล่ะ ไม่แน่มันไม้ตายแรงมากก็ได้นะหรือเปล่าวะ เมื่อกี้มันใส่ไม้ตายไปยังวะผมไม่ได้ดูผมเดี๋ยวพูดนะ มันใส่ท่าไม้ตายเข้ามาหรือยังวะ <laughs> มา turn ที่4โบลี่เปลี่ยนร่างแล้วนะฮะ มันจะมาในด่านเกมยาวคือช่วง phase สุดท้ายแหละครับผม ตามนี้ ไม้ตายมันน่าจะแรงแน่ๆเลยวะ ธรรมดา 36,000 นะครับโดนเตะธรรมดา 36,000 ถือว่าแรงมากๆ แต่คนที่โดนมันคือโบลี่ไง โบลี่มันบางอยู่แล้วมัน defense มันแค่ไม่ถึงแสนด้วยซ้ำ defense มันอะ <laughs> ตัวมันเก่าแล้วอะ อ้าวแม่งชิบหายแล้วตายปะเนี่ย เบิ้ลไม้ตายสิโบลี่คุง อย่าเอ้ยรอดอยู่โอ้ยเสียวเหมือนกันนะเมื่อกี้นะฮะ เพราะดูทรงตีธรรมดาแรงขนาดเนี้ยไม้ตายไม่น่าเหลือ ไม้ตายมีสิทธิ์ขึ้นหลัก 200,000 ได้แล้วซ้ำนะเมื่อกี้นะรู้สึกนะฮะ นี่ครับมาแล้วครับ ซูเปอร์ไซย่าทรงโกคูเชดโด ด่านมีความเป็นซาก้าป่ะแบบตามเนื้อเรื่องเลยอ่ะ โอ้เลือดเยอะมาก เลือดเยอะมากๆครับบอสเป็นสีแดง และโบลี่เหลือง โบลี่เหลืองมาทำอะไรตรงนี้โบลี่ รีบหนีไปเลยเร็วเข้า โอ้โหโบลี่เหลืองแม่ง มึงนี่มึงอยู่ไว้มึงตายแน่มึงอย่าอยู่ดีกว่าเชื่อกูโบลี่ อันตรายมากๆตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะฮะ ใช้ item ไปแล้วก็ใช่ว่าจะรอดเหมือนกันโบลี่เหลือง defense เท่าไหร่ defense 67,000ถือว่าเยอะแล้วนะ ผมจะขอเก็บ item heal ไว้ก่อนแล้วกันแล้วดูทรงอาจจะรอดได้ ผมไม่รู้ว่าบอสมันตีเข้ามาแรงขนาดไหน กลัวอย่างเดียวตรงโบลี่เหลืองจริงๆอ่ะโอเคใส่เข้ามาใส่ฟรีเซอร์นะครับ แต่ก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะไม่แน่ไงบอสอาจใส่มาตายเข้ามาได้2รอบก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะ 101,000เฮ้ยตีแรงมาก phase โกคูไซย่านี่ตีแรงมากๆบอกเลย ยากนี่คือยากตรงโกคูตัวนี้แหละฮะ ตัวอื่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่ยากตรงโกคูแม่งตีแรงมากจริง ใช้ได้นะใช้ได้เลยนะ อันนี้คือเล่นตาม mission ไงถ้าเล่นตาม mission นะผ่านได้มันค่อนข้างจะท้าทาย แต่ว่าถ้าคุณจัดทีมแบบ full power ทีมขึ้นเต่าแบบ เต็มที่อะไรเงี้ยมันก็ผ่านง่ายแล้วผมว่าเพราะว่าความยากของด่านนี่คือมันสู้ด่านไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ มันสู้ด่าน จะบอกว่าสู้ด่าน Infinite ไม่ได้ด้วยซ้ำก็จะว่ากันอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ damage ใกล้เคียงกันอ่ะ ไม่รู้สินะครับ turn นี้ก็อันตรายอีกแล้วครับโบลี่ ขอใช้เทคนิคครั้งหนึ่งแล้วกันนะเพื่อเป็นการป้องกันแบบอยู่หมับไปเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะตายเพราะดูทรงนี่คือมันมาแค่ phase เดียวก็คือจบแล้วมั้งนะครับ ไม่น่ามี phase อื่นเพิ่มแล้วรู้สึกนะครับผม โอเค คือที่คิดไว้อะไม่น่ามี phase อื่นมาเพิ่มแล้วมั้งนะ อาจจะมาเป็นร่างโกคูไซย่าเสื้อขาดก็ได้อะตัวละครตัวใหม่มาเลยนี่มันจะชิบหายแล้วเนี่ย เพราะว่า item ผมหมดไปแล้วไง ผมใช้ item หมดไปแล้วประเด็นน่ะ <laughs> ไม่แน่นะมีลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะไม่เอาอย่างนั้นได้ไหม มาครับ มารุ้นกันจะมี phase อื่นเพิ่มหรือเปล่า โบรีเหลือง3ล้านถ้า critical จะดีมากๆเลย ไม่คินะครับผม บอสอะไรนะบอสเริ่มกัน debuff defense แล้วนะครับ ลด defense ไม่สามารถทำอะไรมันได้แล้วนะฮะเพราะมันกัน defense ไว้ คีหน่อย ไม่คีไม่เข้าเลยคีต้องคีแล้วแหละถึงจะเข้าจริงๆบอกไปแล้วไงต้อง critical ถึงจะเข้าโถ2ล้านโอเมก้าเชลลอน ก็ยังไม่ตายอยู่ดีนะฮะบอสมันถึกมากเลยอ่ะ นี่ผมตัวละครตัวร้ายมาสู้นั้นตีไม่เข้าเลยอ่ะคือถ้าตีไม่คีตีไม่เข้าเลยเว้ย โอเมก้าโดนตีนะฮะ 130,000แรงมาก ไม้ตายมันแรงมากเลยนะ นี่โอ้โหตามเนื้อเรื่องนะเนี่ย ฟรีเซอร์ Final Form มาท้ากับโกคูนี่มันสุดยอดเลยนะเนี่ย โอ้สุดยอดจริงฮะ ฟรีเซอร์ Final Form มาท้ากับโกคูโอ้เจ๋งไปเลยเนี่ย ซุปเปอร์เจ๋งซุปเปอร์จิ๋วเลยนะอย่างงี้ มาฟรีเซอร์ โชว์พลังของเธอหน่อยสิพลังของเธอ ฟรีเซอร์ไม่มีเพศไงเรียกเธอแล้วกันนะ4,700,000นะครับผม ไป ไม่คิถ้าคินะตายไปแล้วเมื่อกี้ไม่เหลือรอดหรอกบอกเลย ฆ่าตายไหมเนี่ย damage มันขาดขาดเว้ยเนี่ย เอ้ย critical น่าจะตายแล้วนะตรงโบลี่น่าจะสามารถปิดฉากได้อยู่แล้ว เพราะว่าอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะว่าโบลี่ผมเองเนี่ยผมอัพ critical มาเน้นๆเลยนะฮะ critical 20ต้องติดซะบ้างแหละ ย่า ตาย critical ด้วยเป็นไง จบด่านเรียบร้อยอ้าวเฮียนั่นไงกูว่าแล้วแม่งมีอีกด่าน เนี่ย item หมดไปแล้วด้วยโอ้โห ชิบหายแล้วมันมีอีกด่าน คนที่เล่นมาก่อนหน้านี้นี่คือน่าจะขำผมแน่นอน มันมีอีกด่านเหรอเนี่ยโอ้โห เอาเวรกรรมแล้วไงล่ะ ด่านมีความเกมสั้นเกมยาวนะ มาเกมยาวตอน phase สุดท้ายตอนตรงการต่อสู้สุดท้ายของโกคูอะ ที่ผ่านมานี่คือเกมสั้นตลอดเลยอะ สุดยอดด่านเนี้ยสุดยอดมากเลย ไม่เป็นไรครับผมขอน้อมรับเอาไว้ ผมจะขอเล่นแบบว่าไม่ใช้เทมในเฟสนี้ละกันนะฮะน่าจะท้าทายใช่เล่นเหมือนกันตรงนี้ นะครับผม โอ้โห 18,000เน้นๆมาแล้วไม้ตายเท่าไหร่ดูกันนะฮะ ไม้ตายสวยๆอยากได้เว้ย บอทแม่งมันเล่นให้ยั่วผมอีก โถ 150,000โอ้แรงมากเลย แต่ก็รับได้อยู่ คือด้วยความที่ว่า full power มันนำเปอร์เซ็นต์ HP น้อยใช่ไหม เลือดทีมมันเลยน้อยไง damage 150,000ถือว่าโดนเจ็บมากสำหรับทีมนี้นะครับผม แต่ อย่าลืมว่าเรามีโบลี่ full power สามารถตีเบิ้ลได้อยู่นะฮะและคือโบลี่เป็นสีเหลืองด้วย นี่แหละครับ เราหวังพึ่งโบลี่นั่นได้อยู่นะโบลี่ภาคซูเปอร์เนี่ยหวังพึ่งได้เหมือนกัน3,900,000จาก LR โบลี่ ECA อย่ายอมแพ้เขาโบลี่ นี่คือโกคูนะ คนที่นายเกลียดไงล่ะใส่เข้าไปเลย เน้นๆบึ้มบึ้มคือรือ critical เอาไปให้เต็มที่เลยทุกอย่าง critical ไป อย่างนั้นแหละดี อย่างนั้นแหละเยี่ยม ตอนนี้คือเลือดผมเหลือครึ่งหลอดนะครับผม โกคูก็เหลือครึ่งหลอดเช่นกันนะครับ นะ ต่างฝ่ายต่างเหลือครึ่งหลอดนะเลือดนะตอนนี้นะครับสูสีมากๆมาสิ อีกรอบหนึ่งไหม หมดแล้ว โบลี่มันหลบบ่อยจังวะ <laughs> มันหลบไปแล้วโบลี่นะ โบลี่นี่ผมใส่หลบมาให้มันนิดหนึ่งนะฮะ มาแล้วฟรีเซอร์เปลี่ยนร่างโกลเด้นฟรีเซอร์แต่ ตัวนี้เป็นตัวละครสีเขียวไง น่ากลัวเหมือนกันอ้าวช่องกลางไม่ตีเสร็จโจรสิครับแบบเนี้ยสบายใจเฉิบแน่นอน Defense ฟรีเซอร์ 301,000 โอ้โห เยอะจังวะ ตีเสร็จ defense เพิ่มไปอีกนะเนี่ยฟรีเซอร์เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยฮะ เดี๋ยวก่อนนะศัตรูกัน stun ใช่ไหมกัน stun แหละไม่กันก็บ้าแล้ว <laughs> แบบนี้กันนะฮะ turn นี้เนี่ยฟรีเซอร์ golden จะทำการการันตี critical ชัวร์ๆเลย น่าจะโอเคอยู่ไม่น่าตายมั้ง ดูทรงถ้าเกิดว่าโอเมก้าโดนเนี่ยโดนแรงถึง 200,000 up ฟรีเซอร์โดนไม่น่าเจ็บเท่าไหร่ฟรีเซอร์โดน ดูทรงผมว่าผมน่าสามารถรอดตายได้เหมือนกันไม่น่าแพ้แล้วนะครับผม Earth Breaker ใส่เข้าไป Raise Defense เข้าไปอีกอ่ะฮะตีมีเข้าแน่นอนนะครับผม สบายสบายดู7 ล้านจากฟรีเซอร์ยืยริวเคนอือหือการันตี critical ดอกละ7 ล้าน ถ้ามันติดเบิ้ลก็การันตี critical เหมือนเดิมนะฮะโอ้โหสุดยอดจริง นะหมัดมังกรของฟรีเซอร์นี่คือแรงก็แพ้โกคูไซยะ3เลยว่ะ หมัดแม่งแรงมากๆโอ้โหโดนตบ 50,000 เลยเหรอ เชดโด โหดมากด่านนี้ ตีอย่างแรง แล้วมันดักหน้าเรามาเยอะเลยอ่ะดูดิ <laughs> เลือดเหลือ 202,000 ไม้ตายมันตีเข้ามา 150,000นี่สบายชนะแล้วเนี่ย แต่เมื่อกี้ถือว่าเราโชคดีที่ว่านั่นไงที่ว่าโอเมก้ามันรอดมาได้ไงไม่โดนไม้ตายถ้าโดนนี่ผมว่าผมตายล่ะเชื่อสิ ไม่น่ารอดอ่ะ บอกเลย แต่เทิร์นเมื่อกี้นี่ว้าวกับฟรีเซอร์จริงๆนะฟรีเซอร์มันตีอย่างแรง7 ล้าน 7 ล้านการันตี critical น่ะคือแบบคือไม่ต้องกลัวเลย7 ล้านนี่คือ critical แน่ๆนะฮะโอ้โห หนึ่งหมัดรู้เรื่องเลย7 ล้าน critical ชัวร์ๆแต่ก็ ถือว่าสมกับเวลาให้รอคอยไหมก็คุ้มค่าเหมือนกันนะก็สมควรอยู่แหละไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าแย่มากเล่นไป28 นาทีเหรอโอ้โห เชี่ย ใช้เวลาเคลียร์นานเหมือนกันนะเนี่ย นะครับนั่นแหละฮะงั้นคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันก็ถือว่าเป็นอีกด่านหนึ่งที่ค่อนข้างจะท้าทายแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับผมก็ถือว่าสุดยอด มากๆงั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ามีคำถามอะไรอยากสอบถามก็สามารถสอบถามได้เสมอเลยจะคอยตอบให้ตลอดงั้นก็โอเคคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้ว